สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟังค่ะเจอหน้ากันอย่างนี้ก็ใช่แล้วนะคะถึงวันหยุดสุดสัปดาห์วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะวันสบายๆกับเวลาสบายๆนะคะช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปตะเวนตามที่ต่างๆไปพบปะเจอเจอกับบุคคลที่มากด้วยประสบการณ์วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่แฟนรายการถามถึงกันเยอะมากเขาบอกว่าคิดถึงมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นบุคคลที่มีสัญลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยถ้าพูดถึงอดีตนะคะสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์เขตหกหลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ออกแต่ถ้าพูดว่าหนุ่มที่ใส่สูทแดงเข้าสภาน่าจะร้องอ๋อกันทั้งประเทศวันนี้กลับมานั่งกับเราตรงนี้แล้วนะคะจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคิดถึงเนาะหลายๆคนคุณผู้ชมก็ทราบข่าวแล้วก็ติดตามข่าวมาตลอดก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เรียกว่าเคียงบ่าเคียงไหล่กับคำว่าประชาธิปไตยแล้วก็ประวัติก็ไม่ธรรมดาเลยเรียกว่ามาไม่นานแต่ว่ารู้จักกันทั้งประเทศ
<laughs> ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยชีวิตก็อาจจะมีการหักเหนิดนึงคงต้องขออนุญาต
ครับ ได้ครับ
เล่าเนาะเพราะว่าได้ได้เข้าไปเอ่อเรียกว่า
ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ
ใช้ อยู่ในเรือนจำ
ติดคุก
<laughs> แต่ยังยิ้มได้อ่ะหน้าตายังสดชื่นเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ครับ ความจริงก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ที่ยังฝากใจ ฝากความคิดถึงและให้กำลังใจผมมาโดยตลอด รวมทั้งกับพรรคพวกเรานะครับ
ค่ะ
ที่ถูกดำเนินคดีและก็ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำนะครับ
อืม
ต้องถือโอกาสนี้กราบขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกๆคน
ค่ะ
นะครับ ก็จริงๆแล้วต้องทำใจ เพราะประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
อืม อืม
สิ่งที่พวกเราต้องการคือความเป็นประชาธิปไตย ความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
แต่เมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับชะตากรรม ก็ต้องสู้กันไปนะครับ
อืม
กาลเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้กำลังใจ
เห็นบอกตอนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสกลับไปในพื้นที่พี่น้องประชาชนว่ายังไงบ้างคะ
ครับ โอ้โห หายไปเกือบสองปี ไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกอย่างทุกข์ทรมาน
อืม
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆนะครับ
อืม
ก็ใช้ชีวิตเหมือนผู้ต้องขังโดยทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วมีโอกาสกลับไปใช้ชีวิตมาข้างนอกนะครับ ต้อง ขอกราบขอบพระคุณนะครับด้วยพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม ค่ะ
ที่พระองค์ท่านมีจิตเมตตาต่อกระผมและ ครอบครัว
ค่ะ
พระองค์ท่านพระราชทานอภัยโทษเป็นการส่วนตัวให้กับกระผม
ค่ะ
ผมถึงได้มีโอกาส มาใช้ชีวิตข้างนอก ก่อนเวลาที่จะถึงกำหนด
อืม ค่ะ
ก็ต้องถือโอกาสนี้นะครับ กราบขอบพระคุณพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ
อืม
โดยพระเมตตาของพระองค์ท่านที่มีต่อกระผม และคนไทยอีกทั่วทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็กลับไปลงพื้นที่ ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนยังให้การต้อนรับและก็ ดูเหมือนว่า จะดีขึ้นกว่าเก่าด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งของเก่าก็ดีอยู่แล้ว พอกลับไปเที่ยวนี้พี่น้องประชาชนทุกคนเข้าใจในเหตุการณ์บ้านเมืองทุกคนเลยให้กำลังใจ
อืม
ทุกคนพอเจอหน้าก็วิ่งมาโผกอดผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญ
อืม
บางคนก็กระชุดยืดเยื้อเพื่อขอถ่ายรูปนะครับเนื่องจากยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
อืม อืม
โทรศัพท์มือถือสามารถที่จะถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปได้
อืม
ทุกคนก็มาโอบกอดให้กำลังใจและทุกคนบอกว่า สู้ต่อไปนะ
ค่ะ
เพื่อประชาชนและประชาธิปไตยครับ
ค่ะ จริงๆ หลายคนอาจจะรู้จักคำว่าจ่าประสิทธิ์นะคะหรือจ่าสิบตำรวจนะคะ
ครับ
ประสิทธิ์ชัยศรีษะเนี่ยในหลากหลายมิตินะคะ
ครับ
แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จัก เพราะว่าจริงๆ แล้วถ้าใครไม่ได้ติดตามหน้าการเมืองมาโดยตลอดเนี่ยนะคะ เปิดมาก็อาจจะเห็นว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยโดดเด่นแล้วนะคะ เข้ามาอยู่ในสายตาของพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยแล้ว แต่ลึกๆประวัติเนี่ยอาจจะมีหลายๆคนไม่รู้จัก
ครับ
จริงๆที่มาของจ่าประสิทธิ์นะคะ หรือจ่าเสื้อแดงใส่สูทแดงเข้าสภาเนี่ยมีที่มาอย่างไง เป็นคนสุรินทร์ตั้งแต่เกิดเลยไหมคะ
ไม่ครับจริงๆแล้วผมเกิดที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เป็นคนศรีสะเกษ
ค่ะ
เสร็จแล้วด้วยที่ฐานะ ความเป็นอยู่ของทางครอบครัวยากจน
อืม
ปู่ย่าตายาย มีลูกหลายคนนะครับ
ค่ะ
ที่ก็ไม่พอทำมาหากิน ตอนประมาณอายุสักสามขวบเศษๆคุณพ่อคุณแม่ก็พาย้ายครอบครัวมาบุกเบิกทำมาหากินอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
โอ
ก็เลย้มาเติบโตที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ได้
ค่ะ
ศึกษาเล่าเรียนที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
สุดท้ายก็ จบมัธยมแล้วก็ได้มาสอบตำรวจที่ตำรวจภูธรจังหวัด
จริงๆ
นครปฐม
จริงๆ ตอนจ่าประสิทธิ์เด็กๆเนี่ยฝันอยากจะเป็นนักการเมืองหรือฝันอยากเป็นตำรวจ หรือเพราะอะไรทำไมถึงมาเป็นตำรวจก่อนนักการเมือง
ไม่ครับ
เด็กๆฝันเวลาคุณครูถาม ไหนประสิทธิ์อยากเป็นอะไรตอบว่าอะไรคะ
ตอนนั้นอยากเป็น คุณหมอชนบท
โอ้อยากเป็นคุณหมอ
เพราะว่าจะได้ช่วยเหลือคน
อืม ค่ะ
ครับเรื่องทางการเมืองนี่ไม่ต้องไปฝันเลย เพราะจริงๆแล้วพูดก็พูดนะครับคุณสมบัติยังไงก็ไม่มีทางได้เป็นนักการเมืองยิ่งระดับชาติด้วยเป็นไปไม่ได้เลยและก็ไม่เคยฝันด้วย
อืม อืม เพราะจริงๆ ถ้าพูดถึงนักการเมืองคนก็จะนึกถึงนายพลเนาะนายพลนู้นนายพลนี้เนี่ยโอกาสคำว่าเป็นนายพลปุ๊บเนี่ยจะก้าวเข้ามาเป็นผู้แทนเนี่ยก็โอเคอาจจะดูไม่ยากแต่นี่ก้าวมาในตำแหน่งเรียกว่าเป็นจ่าสิบตำรวจ
ครับ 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 ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วยังไงอะคะทำไมมันถึงก้าวมาได้ เป็นตำรวจ คือคือจริงๆจะอยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอชนบท
นะคะ ค่ะ
อยากช่วยเหลือคนยากคนจนที่อยู่ตามชนบท
ค่ะแล้วมันมาเปลี่ยนไปเป็นตำรวจตอนไหนอะคะ
นะครับ ก็เป็นดวงบุญวาสนาพอดีเพื่อนพามาสอบตำรวจที่นครปฐม
อ
มาด้วยกันห้าคนกับเพื่อน
ื ม ค่ะ
ห้องเดียวกัน ปรากฏว่า
ค่ะ
<laughs> ติดสองคน ผมโชคดีที่เรียนดีหน่อยก็เลยติดที่ดี
อืม
ตอนนั้นก็เอาประมาณห้าร้อยคนมาสอบประมาณ
ค่ะ
สามหมื่น กว่าคน
โอ้โห
ทุกคนก็แข่งขันกันอย่างอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยโชคดีได้เป็นตำรวจแล้วก็ไปลงรับราชการอยู่ที่สมุทรสาคร
อ
ทีนี้พอเป็นืตำรวจอยู่ที่สมุทรสาครสักพักหนึ่ง
ม ค่ะ
ก็มาอยู่ในช่วงของท่านพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับได้เสนอตัวมารับใช้พี่น้องประชาชน
อ๋อค่ะ
และท่านก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ตอนปีสี่สี่เนาะค่ะ
ครับ ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนบ้านนอก เป็นลูกชาวนาคนจน ก็เลยมีประสบการณ์และก็เห็นภาพต่างๆของคนบ้านนอก
อืม
ของคนจนโดยเฉพาะชาวรากหญ้า มันเดือดร้อนอ่ะ มันลำบาก มันหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความเป็นอยู่ในการดำรงชีวิตประจำวัน
ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ดลใจพี่น้องประชาชนก็คือเรื่องการรักษาพยาบาล
อ๋อสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะคะ
ครับผม นโยบายตรงนี้ของท่านทักษิณเนี่ยทำให้ผมประทับใจเพราะผมเป็นคนบ้านนอกและไปประสบเหตุในเรื่องของคนจนเวลาเจ็บป่วยแล้วไม่มีค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ อืม
หลายคนต้องเสียชีวิต
ค่ะ
ทั้งที่โรคบางโรคเนี่ยถ้าพอมีตังหรือมีความสามารถไปหาหมอได้เนี่ยจะไม่เสียชีวิต
อืม
แต่ปรากฏว่าด้วยความจนนะฮะ
ค่ะ
เขาก็ไม่กล้าที่จะไปหาหมอ เพราะว่าเวลาไปหาหมอเนี่ยไปเจอค่ารักษาพยาบาลแพงๆถึงไม่แพงเขาไม่มีตังค์อะนะครับเขาก็ไม่กล้าไปไอ้ความไม่กล้าไปก็รักษาแบบพื้นพื้นบ้าน
อืม
ทานยาสมุนไพรรักษาแบบบ้านนอกผลสุดท้ายก็เสียชีวิต
ค่ะ
แต่พอมีนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคของท่านทักษิณโอ้โหผมนี่รู้สึกโล่งใจ
อืม
มีความภาคภูมิใจและประทับใจไม่ต้องพูดนโยบายอื่นนะซึ่งทุกอย่างก็ดีอยู่แล้วแค่สามสิบบาทรักษาทุกโรคทำให้คนเนี่ยรอดพ้นจากความตายโดยเฉพาะคนจนคนรากหญ้า
อืม
ผมเลยรู้สึกประทับใจว่าเออ
อืม
ทำไมท่านดีแท้ทำไมนโยบายนี้มันโดนใจประชาชนโดนใจผมแท้
คือตอนนั้นยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆท่านทักษิณเลยแต่ประทับใจในนโยบายของไทยรักไทย
ไม่เคยครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ผมเป็นตำรวจอยู่สมุทรสาครก็ทำหน้าที่ของความเป็นตำรวจนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอมีนโยบายนี้และอีกหลายๆนโยบายผมก็รู้สึกประทับใจรู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกดีใจแทนพี่น้องประชาชนก็เลยชื่นชมท่านนะครับ
อืม
ชื่นชมท่านพอมีโอกาสทำงานด้านตำรวจสะสมประสบการณ์เสร็จแล้วปรากฏว่าหัวใจผมมันก็คือประชาชนอยู่แล้วด้วยหน้าที่
ค่ะ
ด้วยความจิตสำนึกมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากคุณพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อ๋อคุณพ่อเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านก็คือ
ครับผม
ลึกๆก็คือมีสายการเมืองมาหน่อยๆ เพราะว่าอาจจะเห็นจากคุณพ่อที่ทำงานดูแลรับใช้ประชาชนพี่น้องในหมู่บ้านเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับและด้วยด้วยที่คุณพ่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนและท่านก็เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตและก็ตั้งใจทำงาน
ค่ะ อืม
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน ผมเองตอนเป็นเด็กเวลาคุณพ่อเดินไปไหนไปพบเพื่อนบ้านผมก็จะตามไปด้วย
ค่ะ อื
ด้วย
ม
ความเป็นเด็กนะฮะติดพ่อปรากฏว่า
อ่า เรียกลูกผู้ใหญ่ลูกผู้ใหญ่
ลูกผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> ลูกผู้ใหญ่
พอดีเห็นคุณพ่อไปลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านทำให้เรารู้สึกว่าเออความผูกพันที่เรามีกับชาวบ้านที่คุณพ่อมีทำให้เราประทับใจ
อืม อืม
ก็เลยว่าโอ้ถ้ามีโอกาสก็เราอยาก จะรับใช้ประชาชนนะครับ
อืม
ถึงมาสมัครเป็นตำรวจนะครับ
อืมเพราะอยากจะดูแลทุกสุขของ
ซึ่งตอนแรก อยากเป็นหมอชนบท
พี่น้องประชาชน
ใช่ครับก็เลยมาสมัครเป็นตำรวจก็ได้เป็นตำรวจเสร็จแล้วมาเจอนโยบายดีๆก็รู้สึกประทับใจชื่นชม
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ทางการเมืองเดินมายังไงที่ท่านถามก็คือ ปรากฏว่าปีสี่เก้ามีการยึดอำนาจ ผมเลยเสียดาย
ปฏิวัติตอนนั้นเนาะ
ครับปฏิวัติยึดอำนาจผมก็เลยเสียดายว่าตายแล้วทำไม ทำลายคนดีๆอย่างนี้
นี่สิบปีแล้วนะเนี่ยจากสี่เก้านี่ห้าเก้าแล้วเนาะค่ะ
ครับ ครับ ก็เลยเสียดายว่าทำไมต้องทำลายคนดีๆอย่างนี้ก็เลยรู้สึกสนใจ
อ
สนใจการเมืองแล้วรู้สึกเห็นใจรัฐบาลที่มาจากประชาชน
ืม
รู้สึกเห็นใจท่านทักษิณ ยิ่งช่วงหลังๆนี่มีการชุมนุมประท้วงของคนเสื้อเหลืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำลาย การเมืองที่มาจากประชาชน
อืม
แล้วก็ไปทำลายคนดีๆที่มีนโยบายดีๆที่พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์
ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกสนใจเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับปรากฏว่าช่วงหลังมีเสื้อแดง
อืมค่ะ
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมตัดสินใจที่มาร่วมกับคนเสื้อแดงก็คือมีความเป็นมาว่า ตำรวจที่มาดูแลความปลอดภัยให้กับ พี่น้องคนเสื้อเหลืองที่มาชุมนุม ผมเป็นตำรวจอยู่สมุทรสาครและเป็นคนที่จัดกำลังตำรวจมาดูแลความปลอดภัยในการชุมนุมของคนเสื้อเหลือง
อืมอืมอืม
ปรากฏว่า ตำรวจ ที่มาดูแลความปลอดภัยให้คนเสื้อเหลืองนะถูกกระทำ ย่ำยีหัวใจอย่างรุนแรงเหมือนกัน
อ๋อที่เขามีถอยรถชนนะอะไรใช่ไหม
ถอยรถชนแล้วก็ถุมน้ำลายใส่หัวตำรวจกระทืบตำรวจเตะตำรวจตีตำรวจอะไรสารพัด
อืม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 
ผมเองในฐานะที่เป็นตำรวจและเป็นคนที่รักประชาชนรักความยุติธรรม
ค่ะ
รักประชาธิปไตย ก็เลยตัดสินใจแล้วว่าโอ้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆก็คงไม่ไหวแม้จะเป็นพลังตัวเล็กๆเราต้องเดินต่อไปแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจมาชุมนุมกับคนเสื้อแดงเพราะผมมองว่าคนเสื้อแดงเท่านั้นที่รักความยุติธรรมรักประชาธิปไตย
อืม
ก็เลยวันนั้นน่ะถือธงถือป้ายนะครับเดินผ่านในวงการชุมนุมของคนเสื้อแดงซึ่ง
อืม
มีการชุมนุมอยู่ที่หน้าทำเนียบ
อืมอืมค่ะ
นะครับคุณณัฐวุฒิกำลังปราศัยอยู่
ค่ะ
ปรากฏว่าพอทุกคนเห็นว่าผมเป็นตำรวจและมาเปิดตัวร่วมต่อสู้กับคนเสื้อแดงทุกคนก็ตบมือเป็นกำลังใจ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ทางเวทีเขาก็เลยเชิญผมขึ้นไปบนเวทีในเวลานั้นที่ท่านเห็นนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็ตัดสินใจเพราะ ยืนเคียงข้างประชาชน พอลงเวทีรุ่งเช้าถูกเจ้านายเรียกไปพบ
อืม
แล้วก็ถูกตำหนิ ผมก็ไม่ว่าอะไร
ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนึกเสียใจไหมคะว่าสิ่งที่เราทำก็ไม่ใช่สิ่งที่มัน เราก็ไม่ได้ใช้เวลาราชการไป แล้วเราก็ทำเพื่อประชาธิปไตย แต่ว่าอาจจะผู้บริหารระดับบนอาจจะไม่เข้าใจเราตอนนั้นน้อยใจ เสียใจ ท้อใจไหมคะ
ไม่มีครับ
อืม
ปรากฏว่ากลับภูมิใจเสียอีก เพราะว่า
อืม
อย่างที่ว่าเนี่ยตอนที่ผมมาชุมนุมเนี่ยผมมานอกเวลาราชการ
ค่ะ
สอง ผมมาเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย เรียกร้องความยุติธรรม
อืม
ถ้าผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจไม่เห็นด้วย จะไล่ผมออกจะขังจะย้าย ผมก็ไม่มีปัญหา เพราะผมตัดสินใจอย่างนี้
พร้อม พร้อมแอนอกรับ
ครับ ครับผม
อืม
ผมก็ถูกตำหนิหลายครั้ง ถูกเรียกไปพบ
ค่ะ
ถูกตั้งกรรมการสอบหลายครั้ง แต่ทุกครั้งผมก็ ยอมรับหมด ว่าผมไปเพื่อประชาธิปไตยเพื่อความยุติธรรม
อืม อืม
ผมเห็นประชาชนถูกทำลาย ผมเห็นตำรวจถูกทำร้าย ผมรับไม่ได้
อืม ค่ะ
ผมบอกผู้บังคับบัญชาว่าจะขังผมก็ได้
อืม
จะย้ายก็ได้ จะปลดออกก็ได้ จะไล่ออกก็ได้ ผมยอมรับได้หมด
อืม
สุดท้ายท่านก็มีจิตเมตตาว่าผมนี่ไม่ได้ทำผิดร้ายแรงอะไรนะครับ
ค่ะ
ก็ว่ากล่าวตักเตือนมั่ง ภาคทันมั่ง
อืม
ก็โดนตั้งกรรมการหลายสิบครั้งอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ท้อครับสู้ขึ้นเวทีลงเช้าโดน ขึ้นเวทีลงเช้าโดน กลับที่ทำงานโดนตั้งกรรมการ
อืม
แต่เพื่อนข้าราชการตำรวจและก็ประชาชน ก็ให้กำลังใจตลอด
อืม
นะครับ ที่ทำงานทุกคนก็ไม่มีใครตำหนิว่าอะไรไม่ดี
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาโดยตรงจริงๆแล้ว ผมก็เข้าใจท่านได้ด้วย ท่านเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของรัฐบาลอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ว่าลึกๆแล้วท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมาย เพียงแต่ระเบียบวินัยของข้าราชการมันมีอยู่
อืม ค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ก็เรียกว่าขึ้นเวทีเสื้อแดงจนกระทั่งหลายๆคนก็จำเป็นโลโก้เลยว่าถ้ามีคุณณัฐวุฒินะคะ
ครับ
มีคุณจตุพร ไม่ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวาก็จะเห็นจ่าประสิทธิ์ไปยืนอยู่นะคะเรียกว่าเป็นที่จับตา
ครับ ครับ
ของคนที่รักประชาธิปไตย
ครับ
แล้ววันหนึ่งก็ได้ก้าวเข้ามาสู่อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือการเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่จังหวัดสุรินทร์
ครับ ครับ
การก้าวเข้ามาสู่การทำหน้าที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนกับการอยู่บนเวทีมันน่าจะแตกต่างกันละ เพราะว่าเส้นทางฝ่ายการเรียกร้องประชาธิปไตยก็อาจจะอย่างหนึ่ง
ครับ
อาจจะขึ้นเวทีปราศัย หรืออาจจะ สวมบทบาทของคนที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยเฉยๆ แต่การก้าวเข้ามาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน บทบาทหน้าที่ต้องมากมายมหาศาล และที่สำคัญตัวเลือกก็คงจะไม่ใช่มีแค่จ่าประสิทธิ์คนเดียว
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเส้นทางกว่าจะมาเป็นผู้แทน ยากง่ายยังไงบ้าง
ผมว่าในชีวิตของผมนี่ สิ่งที่ยากที่สุดก็ประสบมาแล้วแต่ปรากฏว่าที่ยากที่สุดก็คือการได้เป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยในการรับใช้พี่น้องประชาชน
อืม อืม
ตรงนี้เราไม่โทษพรรคเพราะว่าพรรคต้องคัดสรรคนที่ดีที่สุด
เพราะเหมือนจริงๆโดยปกติแล้วคนที่จะมาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะคือการที่จะสมัครเข้ามาไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณถือกระเป๋าคุณถือเอ่อวุฒิบัตรหรือคุณถือปริญญาหรือคุณไปเอ่อหิ้วเงินเข้ามามันไม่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 หวานขนาดนั้นนะคะ
ครับ ไม่มีทางไม่มีทางครับไม่มีทางครับ
เพราะจริงๆในพรรคก็จะมีคณะกรรมการเนาะแล้วก็ตัวเลือกก็จะเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะก้าวเข้ามาแล้วก็ยึดพื้นที่และที่สำคัญคือการเป็นตัวแทนของพรรคก็ว่ายากแล้วแต่การไปเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนไปได้ใจประชาชนเนี่ยมันยิ่งยากกว่า
ใช่ครับ โอ้โห โอ้โห ครับผม
แล้วตอนนั้นเนี่ยเท่ากับว่าถ้ามองก็เป็นจ่าสิบตำรวจตัวเล็กๆนะ
ครับผม
ตัวเล็กๆเลยแต่สามารถไปชนะไปล้มช้างอ่ะ
<laughs>
<laughs> เล่าให้ฟังหน่อยมีเคล็ดลับยังไง
จริงๆก็ถ้าจะพูดไปก็อย่างที่ท่านว่าครับ
ค่ะ
จ่าสิบตำรวจเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเล็กมากนะครับ
อืม
ไม่เคยมีตัวแทนของพี่น้องประชาชนหรือผู้สมัครคนใดที่มียศแค่จ่าสิบตำรวจนะครับ
ค่ะ
ผมว่าถือว่าโชคดีนะครับเป็นบุญวาสนาของผม
หนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเนาะ
ครับในประวัติศาสตร์ประเทศไทย ปรากฏว่าพอมีโอกาสไปลงพื้นที่ก็ยิ่งยากลำบาก
อืม
เพราะไปเจอนักการเมืองที่เขาเป็น ตัวแทนของพี่น้องประชาชนเป็นสสมาหลายสิบสมัย
อืม
เขาพร้อมทุกอย่างทั้ง
คือเขาบิ๊กเนมมาแล้ว
โอ้โหทั้งการเงินทั้งมวลชนทั้งสารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าหัวใจคือประชาชนคือประชาธิปไตย เราก็ต้องหลับหูหลับตาสู้แล้วมาถึงเวลาที่จะต้องสู้เมื่อได้โอกาสแล้ว
อืม
ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนให้โอกาส
ตอนย่ำพื้นที่ไปตอนนั้นเป็นยังไงคะความมั่นใจมันมาหรือว่าเรายังงงๆสงกงแบบเฮ้ยชัวร์ไม่ชัวร์ หรือลงไปนี่เรามั่นใจเลยพี่น้องประชาชนตอบรับดีมาก
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมทำพื้นที่อยู่สุรินทร์ทางเขตเจ็ด
อ๋อเพราะบ้านเกิดเราอยู่ทางฝั่งโน้นอ๋อ
สุดท้ายก็ ใช่ครับ สุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าได้ไปลงเขตหกก็อย่างที่ว่าเนี่ยกว่าจะเป็นตัวแทนพรรคมันก็มีคนที่
อ๋อค่ะ
ที่ที่เขามี
ค่ะ
ความรู้ความสามารถกว่าเรานะฮะ
อืมอืมอืม
เขาต้องการจะลงตรงไหนเขาก็มีสิทธิ์ได้ลงส่วนผมเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงตรงนี้ไม่น้อยใจเพราะเราเกิดมาจนจริงๆเราเกิดมา
อืม อืม ค่ะ
ไม่ได้ มีเชื้อสายทางการเมือง
ค่ะ
นะครับก็ไปโทษผู้ใหญ่โทษพรรคไม่ได้
ค่ะ
ก็บุญแล้วแหละที่ได้ลงตรงไหนก็ลงตรงไหนก็สู้
อืม
สุดท้ายพอลงพื้นที่นี่ด้วยความที่ ไม่ชินพื้นที่ที่ตัวเองได้สิทธิ์ลงนี่
อืม
ปรากฏว่าหาเสียงเลยเขตนู่นไปถึงศรีสะเกษ <laughs> โอ้
หาหาให้เขตอื่นด้วยเลย
ครับหาเขตอื่นแต่โชคดีว่าตอนนั้นเนี่ยคือ
ค่ะ
เบอร์หนึ่งด้วยกันเบอร์เดียวทั้งประเทศ
เบอร์เดียวเออเบอร์หนึ่งทั้งประเทศอ่า
ผมก็ลงตามหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านวันหนึ่งก็สิบยี่สิบหมู่บ้านเพราะมีเวลาแค่สี่สิบเก้าวัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแทบไม่ได้ทานข้าวเลยครับลุยอย่างเดียวเลยทั้ง
อืม
ผมและทีมงานซึ่งจริงๆทีมงานเราก็มี สามสี่ คนนะรถคันสองคันแค่นั้นเอง
อืม
ไปแบบบ้านนอกบ้านนอกแบบ ผมว่าเลือกตั้งอบตยังทีมงานเยอะกว่าเลือกตั้งผู้ใหญ่ยังทีมงานเยอะกว่านี่เลือกตั้งสสระดับชาติก็ไปสามคนอย่างนี้
อืม
นะครับ ปรากฏว่าด้วยความที่ไม่รู้ว่าเขตพื้นที่สุรินทร์เขตหกมีจำกัดแค่ไหนก็เลยไปถึงศรีสะเกษ
อืม
ไปถึงก็จับไมค์ปราศัยพี่น้องประชาชนก็น่ารักมากนะให้เกียรติออกมาฟังกันทั้งหมู่บ้านนะครับหลายร้อยคนฟังแต่ละจุดแต่ละจุด
ค่ะ อืม
พูดจนใกล้จะจบ
อื
ปรากฏว่าชาวบ้านมากระซิบข้างๆนะฮะ
ค่ะ
จ่าประสิทธิ์
คนละเขต
ตรงนี้เป็นเขตพื้นที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะอ้าว
อ๋อ
ตายแล้ว ผมก็ไม่รู้จะทำไงด้วยมุกของผมผมก็เลยเอาไม่เป็นไร
เออ
นะครับต้องขออภัยเพราะเห็นทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ หาเขต
มาตรงไหนก็ได้เบอร์หนึ่งก็เลือกเพื่อไทยเลือกยิ่งลักษณ์แล้วกันเลือกสสในเขตนี้ให้ผมด้วยก็แล้วกัน
อ๋อ
นะครับ ก็ก็
ค่ะ
สนุกดีก็ขำอยู่
ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์นะสำหรับนักการเมืองหน้าใหม่นะคะก้าวเข้ามาสู่การทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเนาะอย่างเช่นเนี่ยค่ะข้ามเขตกันไป
ครับ ครับ
<laughs> อันนี้ถือว่าเป็นเป็นความเอ่อเรียกว่าจะเรียกว่าไม่ชินทางการเมืองแต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็สามารถคว้าชัยชนะเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนนะคะสุรินทร์เขตหก
<laughs> ครับ ครับ
สามารถก้าวเข้าสู่สภาได้อย่างแบบว่าสมบูรณ์แบบนะคะจำได้ว่าวันที่ใส่ชุดปกติขาวเข้าสภาเจอกันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วไม่รู้จ่าประสิทธิ์จะจำได้ไหมพูดกับลีตอนนั้นบอกว่าโอ้ยทำยังไงดีเนี่ยผมจะมาได้เงินเดือนเป็นแสนปกติเนี่ยเงินเดือนเนี่ยเหลือแต่ละเดือนไม่เคยเกินสามร้อย
สามร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
แล้วลีก็ถามเฮ้ยจ่าประสิทธิ์สามร้อยแล้วใช้ยังไงเขาบอกว่าเงินเดือนมาเนี่ยเดี๋ยวหักค่าโน่นค่านี่อะไรเนี่ยเหลืออยู่สามร้อยต้อง
ค่านี่กันนะ โอ้โหจำแม่นมากนะต้องชื่นชมเลยโอ้โห
ค่ะ แล้วลียังบอกว่าโอ้โหตายละแล้วแล้วแล้วคือจากต้องเรียกว่าจากคนที่มีเงินเดือนสามร้อยเนาะ <laughs> แล้วต้องมาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเรียกว่าเต็มที่
ครับ ครับ
ค่ะแล้วเป็นยังไงพอพอวันที่เราพบว่า
ก็
วันที่เขานับคะแนนแล้วประกาศผลตอนนั้นอยู่ที่ไหนคะ
อยู่อยู่ที่บ้านนะฮะ
อืม
ก็นอนดูทีวีอยู่ที่บ้าน แต่ก็
ประกาศชื่อ จ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะที่กระโดดเลยป่ะคะ
ก็ก็ ก็ไม่ไม่คืออย่างนี้ อพอลงพื้นที่ใหม่ๆก็ไม่มั่นใจเพราะว่าอย่างน้อยที่สุด ฝ่ายตรงข้ามคู่ต่อสู้ทางการเมืองนี่เขาเป็นสสมาหลายสมัยเขาบูรณาการ
ใช่เขาบิ๊กเนมเนาะ อืม
และเขามีวิธีการดำเนินการที่จะได้คะแนนจากประชาชน แต่ของผมนี่มันมือเปล่าๆนะครับใช้สิบนิ้วนี่แหละก้มกราบพี่น้องประชาชนและขอคะแนนเสียง
อืม
โดยการนำนโยบายของพรรค นะครับไปหาเสียงปรากฏว่าพี่น้องประชาชนก็ให้การตอบรับดีมาก
ค่ะ อืม
พอหาเสียงไปสักสัปดาห์กว่าๆสองสัปดาห์ นะครับผมก็รู้สึกว่าโอ้ คะแนนเราดีขึ้น จากคนที่ไม่รู้จักจากคนที่
อืม
ดูเฉยๆปรากฏว่าเริ่มตอบสนองมานะครับสัปดาห์สุดท้ายมั่นใจว่ายังไงต้องชนะ
อืม อืม
เพราะเราลงพื้นที่ด้วยตัวเราเอง
อื
เกือบสามร้อยหมู่บ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมแพ้แค่สิบหมู่บ้านและแพ้ก็ห่างกันแค่สามคะแนนห้าคะแนนเอง
ม อืม
นะครับและไอ้ที่แพ้นี่ เป็นเพราะผมไม่ได้เข้าไปหาเสียงในหมู่บ้านนั้นๆเนื่องจากเวลามันไม่พอ
อืมต้องมีแค่สี่สิบเก้าวัน
ดังนั้นทุกหมู่บ้านที่ผมไปนะครับปรากฏว่าชนะทุกหมู่บ้านเลยครับ
อื
ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ผมเก่งนะครับ
อืม
ผมต้อง ให้เครดิตพี่น้องประชาชนเขาฉลาด
อืม
ผมต้องให้เครดิตพรรคเพื่อไทย นะครับที่เขามีนโยบายดีๆโดยเฉพาะท่านอดีตนายกทักษิณโดยเฉพาะท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปถึงเรื่องอื่นไอ้ที่เขาปรามาสบอกว่าพรรคเพื่อไทยใช้เงินเอาไปซื้อเสียงเป็นไงจ่าประสิทธิ์ได้ไปกี่สิบล้าน
นะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะเล่าให้ฟัง เป็นการเข้าใจอย่างนั้นจริงๆเขาบอกว่าคนที่จะเป็นตัวแทนพรรคการเมืองที่เป็นพรรคการเมืองดังๆแล้วก็พรรคการเมืองรวยๆนี่
อืม อ่า ค่ะ
เวลาเป็นตัวแทนแล้วจะได้เงินหลายสิบล้าน
อ่า
นะครับบางทีพูดถึงหลัก เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านด้วยซ้ำไป
น่ะโอ้ยรับมาเป็นร้อยล้าน
ไปลงพื้นที่ไปซื้อเสียงอะไรอย่างนี้
อ่า
ปรากฏว่าพอมาอยู่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อ่า
มันไม่ใช่ ไอ้คนที่เขามีตังค์เขาลงพื้นที่เขาเคยเป็นสสเก่าเขามีธุรกิจมีรายได้ไม่มีปัญหาไอ้ผมเงินเดือนเหลือสามร้อยกว่าบาท
ค่ะ เออ อืม <laughs> ค่ะ
แค่ค่าสมัครวันนั้นก็ต้องไปยืมเพื่อนนะครับค่าสมัคร ห้าพัน
ค่ะ
บาทนี่ไปยืมเพื่อน
อ๋อ
ค่าน้ำมันก็ไม่มีหลายคนหวังดีก็วิ่งมาหา บอกว่าผมขออาสา จัดรถโฆษณาให้นะครับผมขอวันละเท่าโน้นเท่านี้แค่ค่าน้ำมันก็พอทุกคนก็น่ารักมากนะครับแต่ปรากฏว่าผมต้องขอบคุณและสิบนิ้วต้องกราบท่านแล้วก็
อืม อืม อืม
ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่มีตังค์จ้าง สุดท้ายไปด้วยตัวเองป้าย สามร้อยกว่าหมู่บ้านสี่อำเภอนี่โอ้โหมันต้องใช้ป้ายเป็นพันแผ่นนะฮะ
อืม
ผมมีป้ายอยู่สามร้อยกว่าแผ่น ใช้เงินที่ยืมพวกนะครับ ตรงนี้นี่ตรงนั้นหน่อยทำป้ายสมมุติว่าติดหมู่บ้านนี้สองวัน
อืม
นะครับพอคนเห็นป้ายแล้วก็เริ่มไปแกะหมู่บ้านนี้ไปใส่หมู่บ้านโน้นแกะหมู่บ้านโน้นใส่หมู่บ้านนี้คือตัวเองหาเสียงก็แกะป้ายที่ติดตรงนั้นนะครับ หลังจากพูดเสร็จก็แกะป้ายไปต่อหมู่บ้านอื่นทิ้งไว้สองวันก็วิ่งไปเก็บต่อต่อต่อ แบบนี้เลยนะฮะ
อืม
พรรคไม่ได้ให้เงินอย่างที่คนเข้าใจ
อืม อืม
ดังนั้นนี่ใครบอกว่าพรรคเพื่อไทยซื้อเสียงนี่มา
มา
สาบานกับผมก็ได้อะนี่มาเลยมาเลยฮะ
<laughs> ค่ะ ก็เรียก
ทุกคนเชื่อประชาชนเชื่อ
อืม
เพราะประชาชนนี่เขาไม่ได้ต่างจากผมอ่ะไม่ได้ต่างจากพรรคเพื่อไทยอ่ะดังนั้นนี่
อืม
ผมอาจจะปฏิเสธได้แต่คุณลงพื้นที่ผมไปถามประชาชนของผมดีครับ นี่คือข้อเท็จจริง
อืม ค่ะและนี่ก็คือความจริงนะคะที่เป็นความจริงจากสสตัวแทนของพี่น้องประชาชนสุรินทร์เขตหกค่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมขออนุญาตให้จ่าสิบเอกประสิทธิ์เนี่ยพักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจาะลึกกันต่อนะคะโอ้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเพียบเลยค่ะ
ครับ